ที่ทางกรอจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีการเร่งรัดส่วนราชการผู้รับผิดชอบโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองฟ้าแดดสงยาง โครงการก่อสร้างศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาบ้านบ้านโพนนะครับ แล้วก็โครงการอื่นๆด้วยหลังจากพบการดำเนินงานที่ต่ำกว่าเป้าหมายครับ ในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่ากรอนะครับ มีนายสุวิทย์สุบงกฎผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ได้มีการเร่งรัดส่วนราชการผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่หลายโครงการ ภายหลังพบผลการดำเนินงานต่ำกว่าเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองฟ้าแดดสงยางอำเภอกำมะลาไสยรับผิดชอบโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด ล่าสุดมีการดำเนินการเพียงร้อยละหกสิบห้า โครงการปรับปรุงศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทยบ้านโพนรับผิดชอบโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์และที่ทำการปกครองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีความก้าวหน้าร้อยละเก้าสิบ โครงการก่อสร้างศูนย์ขออภัยครับ โครงการก่อสร้างศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาบ้านโพนอำเภอคำม่วง รับผิดชอบโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์มีผลดำเนินการเพียงร้อยละสิบหก แล้วก็โครงการบ้านพักค่ายเยาวชนเพื่อเรียนรู้ด้านธรณีวิทยา และสร้างดึกดำบรรพ์พิพิธภัณฑ์สิรินธรอำเภอสัสขันธ์มีผลการดำเนินการเพียงร้อยละหกสิบนะครับ ซึ่งทางท่านผู้ว่าบอกว่าขอให้ส่วนราชการที่รับผิดชอบได้เร่งรัดผู้รับจ้างในดำเนินการก่อสร้างให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ และให้ส่วนราชการได้จัดทำแผนบริหารจัดการทุกโครงการไว้ให้พร้อม เพื่อให้แต่ละโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนครับ